สวัสดีค่ะ พบกับโมโม่ขายฟอร์ดอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะโมจะพาไปชมเจ้าคันนี้เลยค่ะ Everest Sport บวกแพ็กเกจนะคะ สีเทาดำนะคะ ราคาค่าตัวน้องนะคะอยู่ที่ 1,580,000 บาทนะคะ คันนี้เป็นรถเตรียมส่งมอบให้กับคุณลูกค้าโมเองนะคะ คันนี้นะคะแรงม้านะคะจะอยู่ที่ 170 แรงม้านะคะ แรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนะคะ เป็นเครื่องยนต์ 2,000 ดีเซลนะคะ เดี๋ยวโมพาไปชมกันเลยนะคะว่าคันนี้ค่ะลูกค้า request ตกแต่งอะไรกันบ้างนะคะ ในส่วนของกระจังหน้านะคะ ด้านหน้านะคะ ลูกค้าเลือกเป็นชุดแต่ง ลูกค้าเลือกเป็นกระจังหน้า FORD นะคะทำสีดำเงานะคะนี่มาพร้อมกับไฟ mini light นะคะ 3 จุดเป็นสีขาวนะคะ แล้วก็ในชุดสเกิร์ตหน้านะคะ ลูกค้าเลือกเป็นชุดแต่งวิกเตอร์ค่ะทำสีดำเงาทั้งชิ้นนะคะ เพื่อให้ตัดกับสีตัวรถที่เป็นสีเทาดำนะคะนี่ทำให้ออกมาดูเก๋ดูหล่อดูเท่ดูดุมากๆเลยค่ะ ในส่วนของไฟนะคะ ไฟหน้าค่ะ เราให้เป็นไฟหน้าแบบ LED นะคะโมก็จัดเป็นครอบไฟหน้าให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ เพิ่มความโดดเด่นให้กับดวงไฟด้านหน้าค่ะ ในส่วนของด้านข้างนะคะนี่คันนี้นะคะเป็นชุดแต่งวิกเตอร์ใช่ไหมเราก็มีคิ้วล้อมาให้ด้วยนะคะ เป็นคิ้วล้อขนาด 4 นิ้วนะคะ เป็นรูปฟันเฟืองแบบนี้นะคะ แล้วก็ล้อแม็กนะคะคันนี้ลูกค้าไม่ได้เปลี่ยนนะคะ ลูกค้าอยากได้ความแบบแม็กที่แข็งแรงเป็นลายแม็กแบบนี้นะคะ ขนาดขอบ 20 เดิมจากโรงงานนะคะ เป็นแม็กดำเงา มาพร้อมกับยางนะคะ ขนาด 255 55 R20 นะคะ เป็นยางกู๊ดเยียร์ high terrain นะคะ วิ่งทางเรียบดีมากเลยค่ะเกาะถนนได้เป็นอย่างดี นี่ แล้วก็คันนี้นะคะพิเศษค่ะนี่เห็นไหมคะ เหมือนไม่มีอะไรเลยใช่ไหมคะคันนี้ค่ะลูกค้าเลือกเป็นฟิล์มใสนะคะ เบ้ารองมือนะคะกันรอยนี่ค่ะผมก็จัดให้ลูกค้าไปเลย โดยรวมตัวสปอร์ตหล่ออยู่แล้วนะคะนี่ มาชมด้านหลังกันบ้างนะคะนี่คันนี้นะคะเป็นรุ่นสปอร์ตเนาะไฟท้ายเป็นแบบ signature นะคะ ลูกค้า request มาอยากได้แบบ wrap สีโคม สีออกชาๆนิดนึงนะคะ เป็นสีนี่ทำให้ไฟท้ายนะคะ ดูแบบมีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็โมก็จัดเป็นครอบไฟท้ายให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะทำให้ข้างหลังออกมาหล่อลงตัวแบบนี้นะคะ แล้วก็นี่ข้างล่างชายล่างก็จะเป็นชุดสเกิร์ตท้ายวิกเตอร์นะคะทำสีดำเงาทั้งชิ้นนะคะนี่มาพร้อมกับท่อ Infinity เดี๋ยวเราไปชมรอบๆรถกันเลย หล่อมากคันนี้ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรถลูกค้าโมคันนี้นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจ Everest อยู่นะคะ พิเศษมากๆค่ะตอนนี้นะคะ มีโปรโมชั่นแคมเปญดอกเบี้ย 0% นาน 48 งวดนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อหาโมได้ที่เบอร์ 0948952999 นะคะ หรือว่าสามารถ walk in มาได้ที่ Ford RMA สาขากัลปพฤกษ์แห่งนี้ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะโมขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย เลยค่ะ